ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนหรือ TCELS ฝ่ายโปรแกรมบริหารผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและเสริมอาหารได้เดินหน้าโครงการ TCELS Mentoring Program Journey to Success สองพันยี่สิบเอ็ด Episode ทู Global Challenge เพื่อส่งเสริมศักยภาพของวิสาหกิจไทยให้โดดเด่นด้านนวัตกรรม และการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทย หรือผลิตภัณฑ์ธรรมชาติโดยในปีนี้จะเน้นกลุ่มผลิตภัณฑ์เวชสำอางและเสริมอาหารสมุนไพรที่มีคุณสมบัติเสริมภูมิต้านทานโรค โดยเฉพาะโควิด สิบเก้า ที่มีผลการทดสอบประสิทธิภาพและความปลอดภัยทางวิทยาศาสตร์ โดยขณะนี้ได้เปิดรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เวชสำอางและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพรเข้าร่วมสมัครโครงการตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โดยผู้ประกอบการที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับโอกาสในการอบรม และการให้คำปรึกษาเชิงลึกด้านพัฒนาแผนธุรกิจ ทรัพย์สินทางปัญญา การขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ การเข้าถึงฐานข้อมูลทางธุรกิจในอุตสาหกรรมชีววิทยาศาสตร์ และโอกาสในการขยายตลาดทั้งในและต่างประเทศ ผ่านการประชาสัมพันธ์และร่วมออกโรดโชว์กับ TCELS เพื่อสร้างโอกาสให้กับวิสาหกิจไทย ได้มีศักยภาพได้เติบโตสู่ความสำเร็จ ทั้งในภูมิภาคและระดับสากล ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับโครงการนี้เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หก สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก และสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอเพื่อดูรายละเอียดหลักเกณฑ์และใบสมัครได้ค่ะ